เสียมันบิงสดกันหมดเมื่อกี้เข้าไว้เทียแม่โอ้โหต้องดูแล้วกันนะต้องดูลองดูลองดูโอ้โหโอ้โหชูบอะไรวะดูบิ๊กมันเรือขับน้อยเร็วโอ้ยทำไมไม่ติดอ่ะเฮ้ยหลัง